เห็นไหมคะนอเณร นอเณรจะเป็นรูปแบบนี้ นอเณรออกเสียงนะคะ ออกเสียงนอ นอเณรออกเสียงนอดอเด็กออกเสียงดอ ดอเด็กออกเสียงดอ ตอเต่าออกเสียงตอ ตอเต่าออกเสียงตอ พูดตามครูแป้งเลยได้เลยลูก ถอถุงออกเสียงถอ ถอถุงออกเสียงถอ นอเณรออกเสียงนอ ดอเด็กออกเสียงดอ ตอเต่าออกเสียงตอ ถอถุงออกเสียงถอ เมื่อเรารู้จักแล้วว่า ภาพของ พยัญชนะไทยของเราเป็นแบบไหน อย่างเช่นนอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง รู้แล้วว่าการออกเสียง นอ ตอ ทอเป็นยังไงแต่วันนี้คุณครูแป้งจะพาเขียนนะคะ เขียนเริ่มแรกเราจะเขียนจากนอเนนก่อน นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดที่คุณครูแป้งให้นะคะ เตรียมขึ้นมาเลยพร้อมกับดินสอหนึ่งแท่ง เราจะไปฝึกเขียนพร้อมๆกันนะคะ เตรียมหรือยังลูก เมื่อพร้อมแล้วเราจะเริ่มกันเลย นำดินสอขึ้นมาจับได้สองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งเป็นแบบนี้ ให้เอานิ้วโป้งกดไปที่นิ้วก้อย รูปแบบที่สองจับแบบนี้ ให้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ชิดกัน วิธีการจับดินสอนะคะ เราจะเริ่มจากนอเนหนูเห็นไหมคะว่าจะมี ลูกบอลกลมๆ เตรียมไว้ให้ตรงนี้ เราจะเริ่มขอดหัวก่อนนะลูกนะ เราจะทำหัวให้เป็นวงกลมก่อน นอเนนของเราทำหัวเป็นวงกลม จากนั้นให้หนู เอาขึ้นไปข้างบนแบบนี้ แล้วหยักไปข้างหลัง ไปข้างหน้า โค้งลงมาข้างล่าง แล้วก็ เฉียงไปข้างบน โค้งหนึ่งรอบแล้วเอาขึ้นไปข้างบน นอเนนจะซับซ้อนหน่อย จะมีหัวอยู่สองหัว ดูนะคะ ให้หนู หมุน เขียนเป็นวงกลม จากนั้นลากขึ้นไปข้างบน ซิกแซก1 2แล้วให้หนูโค้งลงไปข้างล่าง จากนั้นเฉียงไปข้างๆ แล้วม้วนอีกหนึ่งรอบ แล้วเอาขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ ต่อไป นอ ดอ ดอเด็ก ดอเด็กของเรานะคะ ดอเด็กของเราจะเป็นรูปเด็กน้อย เด็กน้อยเริ่มเหมือนเดิม เริ่มจากฟุตบอลสีส้มก่อน ฟุตบอลสีส้มของเรา เราจะขอดหัวให้เป็นวงกลม ขอดหัวให้เป็นวงกลมให้เรียบร้อย แล้วให้หนู ลากลงมาข้างล่างแบบเฉียงๆ จากนั้นให้หนูลากขึ้นไปข้างบนเฉียงๆ ให้หนูโค้งแล้วลงมาข้างล่าง อีกรอบนะคะ ขอดหัวให้เป็นวงกลมลงมาข้างล่างเฉียงเฉียงแล้วนำขึ้นไปข้างบน โค้งลงมาข้างล่างแบบนี้ ดอเด็กของเราง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ดอเด็กกับตอเต่าจะคล้ายๆกัน ดอเด็กจะโค้งลงมาข้างล่างเลย แต่ตอเต่าจะมีหยักอยู่ข้างบนหัว2ครั้ง 1 2 เมื่อเราพร้อมกันแล้วลองฝึกเขียนดูค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ดูลูกบอลที่คุณครูแป้งให้ จากนั้นให้หนูม้วนเป็นวงกลมเช่นเดิม ม้วนเป็นวงกลม แล้วลงมาข้างล่าง จากนั้นให้หนูขึ้นไปข้างบน หยัก2ครั้ง 1 2 แล้วลงมาข้างล่าง อีกรอบนะคะ ม้วนเป็นวงกลม แล้วลงมาข้างล่าง เอาขึ้นไปข้างบน ไม่ได้โค้งนะคะ หยัก2ครั้ง 1 2 ให้ตรงหยักนะลูกมันตรงกับ ให้ตรงหยักมันตรงกับที่หนู ม้วนเป็นวงกลมนะคะ ม้วนเป็นหัวนะคะ แล้วหนูดึงลงมาข้างล่างแบบนี้ ต่อไปถอถุง ถอถุงนะคะ เหมือนเดิม นำลูกบอลสังเกตดูลูกบอลดีๆ สังเกตดูลูกบอลดีๆนะคะ ให้หนูม้วนเป็นวงกลมเหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ แล้วให้หนูเอาขึ้นไปไว้ข้างบน หยักไปข้างหลัง แล้วหยักไปข้างหน้า แล้วให้หนูโค้ง แล้วลงล่าง อีกรอบนะคะ วงกลมเหมือนเดิม ขีดไปข้างบน หยัก2ครั้ง 1 2 โค้งไปข้างบนแล้วลงมาข้างล่างแบบนี้ เราก็จบกันไปแล้วนะคะ คุณครูแป้งเกือบหงายหลังแน่ <laughs> เราก็จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ เรียนพยัญชนะไทย 4 ตัว มีนอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง นอเนนออกเสียงนอ ดอเด็กออกเสียงดอ ตอเต่าออกเสียงตอ ทอถุงออกเสียงถอ นอเนนออกเสียงนอ ดอเด็กออกเสียงดอ ตอเต่าออกเสียงตอ ทอถุงออกเสียงถอ วันนี้เราก็จบกันไปแล้วนะคะ นักเรียนของครูแป้งพูดได้ไหมเอ่ย เขียนได้ไหมคะถ้าใครเขียนได้นะคะ พิมพ์มาบอกคุณครูแป้งหน่อยนะคะ ว่าคุณครูแป้งคะหนูเขียนได้ค่ะ ให้คุณพ่อกับคุณแม่ลองเขียน ลองพิมพ์มาหาคุณครูแป้งหน่อยนะคะ ว่าเขียนได้หรือไม่ได้ยังไง คุณครูแป้งจะได้เอาไปปรับปรุง แล้วก็ดูว่านักเรียนของคนไหนที่ยังไม่ได้ คุณครูแป้งก็จะได้สอนเสริมให้นะคะ วันนี้เราก็จะจากกันไปแล้ว นักเรียนของคุณครูแป้งนะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ชอบเรียนหนังสือกันไหมคะ สนุกกันไหมคะ เรียนในวันนี้ สนุกกันไหม พูดให้คุณครูแป้งฟังได้เลยนะลูกนะ วันนี้เราจะจากกันไปแล้วนะคะ ก่อนเราจะจากกัน คุณครูแป้งขอให้นักเรียนพนมมือขึ้น เมื่อเรียนกับคุณครูแป้งแล้ว เราก็ต้องมาขอบคุณกันก่อน ขอบคุณด้วยการพูดคำว่าขอบคุณค่ะ คุณครูแป้ง แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเราด้วย ขอบคุณค่ะ เพื่อนเพื่อนทุกคน วันนี้เราก็จะจากกันไปแล้วนะคะ วิชาภาษาไทยแล้วเจอกันใหม่ในวันหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย